อ้าว เรื่องนี้อาจจะฟังดูโบราณ แต่ก็มีคนถามมาจริงๆว่า ลุงครับลุงครับผมใช้ไม้ไผ่แทนเหล็กได้ไหมครับโอ้โห มาลองฟังกันดูว่ามันได้หรือไม่ได้ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ถ้าจำกันได้ถ้าติดตามเป็นแฟนคลับกันมาตลอดลุงช่างเคยพูดถึงการทำงานของคอนกรีตเสริมเหล็ก จำได้ไหมครับคอนกรีตคุณสมบัติของมันคืออะไรครับแข็งแต่เปราะแข็งหมายถึงรับแรงอัดได้ดีแต่เปราะ มีแรงดึงนิดเดียว แตกร้าวแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่เอามาแก้ไขก็คือว่าเฮ้ยตรงไหนมีแรงดึง เหล็กมันรับแรงดึงได้ดีก็เอาเหล็กไปเสริมตรงนั้นเห็นไหมครับตรงไหนมีแรงอัด คอนกรีตบอกฉันรับเองไม่ต้องฉันรับได้สบายเห็นไหมมันก็เลยทำงานคู่กันเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เมื่อกี้ลุงช่างบอกอะไรนะครับย้อนไป กลับไปนิดนึงเหล็กเข้ามาทำอะไรครับเหล็กเข้ามาทำหน้าที่รับแรงดึงจำได้ไหมครับ การที่เขาเอาไม้ไผ่มา อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นไม่มีเงินซื้อเหล็กหรือไม่มีเหล็กในตลาด แต่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อให้มันแข็งแรงกว่าไม่มี ไม้ไผ่ถูกนำมาใช้เพราะไม้ไผ่ รับแรงดึงได้ ในระดับหนึ่ง ไม้ไผ่เป็นไม้ที่มีคุณสมบัติที่มีเป็นเส้นใหญ่ถูกไหมครับแล้วคือไม้ไผ่เนี่ยถ้ามาแตกมันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเรียงกันเรียงกันเรียงกันเพราะฉะนั้นมันมีคุณสมบัติที่เป็นเส้นใหญ่ มันมีคุณสมบัติในการรับแรงดึง ได้ดีกว่าไม้อื่นๆนะครับ มันจึงถูกและก็หาได้ง่ายในชนบทเพราะนั้น มันจึงถูกนำมาใช้แทนเหล็กเสริม แต่ ไม่ได้แทนได้ทุกที่และไม่ได้แทนได้ทุกโครงสร้าง เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันรับแรงดึงได้จริงแต่น้อยมากนะครับเทียบกับเหล็กมันน้อยมากอันที่2คือคุณสมบัติไม่แน่นอนไม้ไผ่ต้นนี้กับต้นนั้นก็ไม่รู้ตัดมาอายุไม่เท่ากัน รับแรงดึงได้ไม่เท่ากันแล้วเราไม่มีเวลาไปนั่งทดสอบคุณสมบัติมันทุกเส้น3มันมีโอกาสที่ย่อยสลายได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติมันอ่อนด้อยกว่าเหล็กทุกอย่างแต่อย่างที่ลุงช่างบอกในภาวะบ้านเมืองในสมัยหนึ่ง มันไม่มี เขาเรียกไม่มีสตังค์ เฮ้ยเราอยากจะเทถนนคอนกรีตถ้าเอาแต่คอนกรีตอย่างเดียวเอาคอนกรีตเสริมเหล็กงบไม่พอ แต่เอาคอนกรีตอย่างเดียวไม่ได้แตกเลยนะครับไม่มีเหล็กกันร้าว ก็เลยเกิดขึ้นว่านั้นเอาไม้ไผ่มาใช้นะครับเพราะไม้ไผ่รับแรงดึงได้ในระดับหนึ่งแล้วแรงดึงที่เป็นเหล็กกันร้าวเนี่ยมันรับต้องการนิดหน่อยเอง ก็คือไวเมดในปัจจุบันนี้แหละไม้ไผ่ถูกทำมาใช้นำมาใช้แทนไวเมดตอนนั้นนะครับก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง แล้วทำไมบอกเอาไปใช้กับถนนได้อย่างนี้ครับเอาไปทำถนนถนนอยู่บนดินต่อให้ถนนนั้นแตก ไม่ได้ร่วงถล่มลงมานึกออกใช่ไหมครับมันเป็นโครงสร้างที่อยู่บนดิน เป็นพื้นที่เทบนดินมันอาจจะมีการเกิดความเสียหายและแตกก็ยังใช้งานได้แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตแต่ถ้าคุณบอก อุตรินะลุงช่างให้คำนี้เลยนะอุตริบอกเฮ้ยผมเอาไปทำเป็นพื้นเลยชั้นสอง เอาแทนเหล็กเลย เวลามันพังตายไหมครับตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นเราเอาโครงสร้างไม้ไผ่ไปทำเด็ดขาดเพราะฉะนั้น ไม้ไผ่ รับแรงดึงได้ครับถ้าสมมติวันหนึ่งคุณถูกจับไปปล่อยในป่าเผอิญไปเจอตรงนั้นเป็นคอนกรีตแล้วไม่มีเหล็กแล้วคุณจะเทลานอย่างนี้คุณ apply ได้หมายถึงว่าเอ้ยเคยรู้มาว่าใส่ดีกว่าไม่ใส่พูดง่ายๆเอาไม้ไผ่มาใส่ดีกว่าไม่ใส่คุณก็ใส่ไปแต่ไม่ใช่คุณอยู่ในเมืองคุณอยู่ใน นวัตกรรมที่มันมีการพิสูจน์เรียบร้อยแล้วแบบอุตริอยากจะบอกว่า ผมจะไม้ไผ่มาแทนเหล็กอันนั้นอย่าหาทำนะครับแล้วก็ไม่มีใครไม่มีมาตรฐานใดๆรับรองด้วยนะครับบอกได้เลยวสทก็ไม่มีกฎหมายก็ไม่รับนะครับคุณเอาไปขออนุญาตปลูกสร้างก็ไม่ได้แค่รู้ว่าไม้ไผ่มีคุณสมบัตินี้นะครับว่ารับแรงดึงได้ดีพอละและรู้ว่าเคยเอาไปใช้ได้ประมาณนี้ทำถนนทำลานอะไรได้ประมาณนี้แค่นั้นนะครับบางคนส่งรูปมาให้ลุงช่างดูเห็นเนี่ยเขาไปทำฐานรากที่โทษนะครับที่บ้านเพื่อนบ้านพูดง่ายๆทำฐานรากไม่เหมาะอยู่ดี นะครับไม่เหมาะอยู่ดีและยิ่งนะปัจจุบันอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่เหล็กสามารถหาซื้อได้วัสดุอย่างอื่นมีใช้ที่ควบคุมได้ดีกว่าอย่าใช้ตัดถ้าเชื่อกันก็เอาตามนี้เลย นะครับ เอาตามนี้รู้ไว้นะครับเผื่อใครเขาบอกว่าเนี่ยใช้ได้เสนอให้ใช้เกิดช่างเขาบอกเท เอาผมใช้ไม้ไผ่อะตัดราคาลงมาถูกลง ผมจะได้งานไอ้ช่างคนนั้นไม่ได้ก็ลุงช่างแนะนำว่าตัดช่างคนนี้ออกไปเลยนะครับจบง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราคงจะไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะครับเรื่องนี้แต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่านะครับเผื่อใครเข้ามาบอกมากล่าวมาชักจูงเราเราจะได้ตอบเขาได้นะถ้า จำไม่ได้ก็เปิดคลิปลุงช่างให้เขาดูนะครับอ่ะ สั้นๆง่ายๆแบบนี้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ